โอเคผมก็กล่าวสวัสดีสวัสดีคุณดูที่น่ารักทุกท่านวันนี้ผม FORESC เตรียมเนอะซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิว ไอ ดี ที่ผมจะแจกวันอาทิตย์นี้อีกแล้วซึ่งวันนี้วันที่ผมอัดเนี่ยเป็นวันพุธนะเหลือเวลาอีกหลายวันก็จะถึงวันอาทิตย์ผมจะมารีวิว ไอ ดี ตัวที่ผมจะแจกอาทิตย์นี้กันก่อนเลยวิธีการร่วมกิจกรรมง่ายๆเข้ามาที่หน้าเพจกันเหมือนเดิมนะผมนะนานเกมเพจนะคุณดูผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะครับผมนะนี่ครับผมเข้ามาจะเจอโพสต์ที่ปักหมุดเอาไว้นะผมกิจกรรมแจกรหัสฟรีไฟทุกสัปดาห์อาทิตย์ที่สิบสี่ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่สิบสี่กันแล้วนะผมตั้งแต่ที่ผมทำกิจกรรมนี้มานะผมนะผมเพิ่งโพสต์ไปเมื่อวานนะวันนี้ก็มาสามารถมาเริ่มคอมเมนต์กันได้เลยนะผมเพียงเพียงแค่กดติดตามเพจนานเกมเพย์คอมเมนต์ชื่อกับอายุใต้โพสต์ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับไปเลยรอประกาศผลทุกวันอาทิตย์ตอนเที่ยงตรงนะครับผมนะก็สำหรับใครที่ถามหาเว็บสุ่มเว็บสุ่มสามารถสุ่มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีตั้งแต่เริ่มต้น สิบ บาท แต่ถ้าเกิดใครแบบอยากได้แบบ ไอ ดี ชัวร์แนะนำให้จัด ไอ ดี การันตีไปเลยนะผมและถามว่าได้คุ้มหรือไม่คุ้มนะผมสามารถมาดูรีวิวที่หน้าเพจนานเกมเพจได้เลยเพราะว่าหน้าเพจเราลงรีวิวทุกวันนะผมมาดูกันว่า ไอ ดี ที่ลูกค้าสุ่มแต่ละคนเนี่ยได้ ไอ ดี กันแบบไหนพามาเดี๋ยวพามารีวิวกันก่อนครับตัวเด็ดๆจากเว็บสุ่มผมมีรีวิวลงทุกวันนะสามารถดูรีวิวได้เลยที่หน้าเพจนะดูดิหมวก F หน้ากากไฟกล้ามทองเกงนอนเสื้อกระดูกโอ้โหตองม่วงหัวขาวโอ้โหยังเอาอ่ะคืออันนี้คือ ไอ ดี การันตีมันได้แบบนี้เลยเหรอคุณดูเอาไปขายนี่ สี่พัน บวกนะโอ้โหโคตรของแท้แม่มาเลยนะผมดูดิแล้วดูตัวนี้ หมวก F เสื้อไก่เสื้อกระดูกหัวขาวหน้ากากไฟท่าไก่ เอ เค เลเวล เจ็ดเฮ้ย จัด ไอ ดี กับนานเกมเพย์มันได้ของแบบนี้กันเลยเหรอสามารถมาดูรีวิวกันก่อนได้ก่อนที่จะตัดสินใจสุ่มเพราะฉะนั้นสุ่มเริ่มต้นแค่สิบ บาทก็มีสิทธิ์ลุ้นรับได้ ไอ ดี แบบนี้ไปเลยผมบอกเลยว่าเว็บผมเป็นเว็บที่จริงใจจะ ไอ ดี คุ้มหรือไม่คุ้มผมลงรีวิวให้หมดใครกลัวแบบไม่ได้ ไอ ดี ก็สามารถจัด ไอ ดี การันตีไปได้นะผมแต่ว่าเว็บผมเนี่ยเริ่มต้นสิบ บาทไอเว็บสุ่มอันอันอันเนี้ยไอวงล้อเนี่ยเริ่มต้นสิบ บาทไอวงล้อนักเรียนอ่ะผมบอกเลยว่ามีคนสุ่มได้ทุกวันผมไม่รู้แบบแต่ละคนไปเอาดวงมาจากไหนก็คือเว็บผมมี ไอ ดี ออกได้ทุกวันอยู่แล้วนะครับผมนะอาจจะพามาดูรีวิวของ ไอ ดี ตัวนี้นะครับนะของวันนี้ดูดิ ไอ ดี จากเว็บสุ่มหมวก F หัวขาวตาไฟปิดปากลาวาเห็นไหมทุกรีวิวเรามีรีวิวให้หมดเราแปะรูปคนสุ่มแปะอะไรไว้เราแปะไว้เรียบร้อยเราไม่มีหน้าม้าแน่นอนนะผมดูดิหัวขาวกางเกงนอนโอ้โหเต้ของตามนี้ซอง อีโวเราแปะชื่อคนสุ่มไว้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเว็บผมไม่มีหน้าม้าแน่นอนใครที่จะตัดสินใจสุ่มสามารถมาดูรีวิวหน้าเพจกันก่อนได้เพราะหน้าเพจผมมีลงรีวิวทุกวันนะผมนะ ไอ ดี จากเว็บสุ่มเนี่ยออกรัวๆออกทุกวันแน่นอนนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวพามาดู ไอ ดี ตัวนี้กันก่อนที่ผมจะแจกวันอาทิตย์นี้นะผมนะหลักๆเลยที่เห็นเลยก็มีหัวกระต่ายสีดำเสื้อกล้ามหมัดงูรองเท้าแตะโอ้โหดูดิไอดีอันนี้คือไอดีที่จะแจกนะเนี่ยมันแจกของแบบนี้กันเลยเหรอเอาดีสาหร่ายฟลาเมงโก้โอ้โหนะครับเดี๋ยวพามาดูทางด้านพวกประวัติอะไรกันก่อนเลยดีกว่านะผมนะเลเวลห้าสิบเอ็ด ยู ไอ ดี ตามนี้นะผมแล้วก็ rank อะไรตามนี้เลยนะผมเดี๋ยวพามาดูพวก skin อาวุธหรืออะไรกันคร่าวๆนะผมเอ้ยพาไปดูเสื้อผ้ากันก่อนดีกว่า เสื้อผ้ามีตามนี้เลยหัวมีทั้งหมดเจ็ดสิบห้านะครับตามนี้เลยหัวคงหัวขาวนี่หัวขาวตาหล่อเท่ๆอย่างนี้เลยนะผมนะแล้วก็แว่นเว่นอะไรคือตามนี้เลยนะครับผมนะคือแบบไอดีแจกคือแบบไม่ใช่กิ๊กโกกิ๊กเก๋อะเป็นไอดีแบบของพร้อมมีเล่นนะคุณนะคุณดิชุดแบบอย่างเท่ๆอะชุดมีตั้งหลายชุดนะร้อยสามสิบกว่าชุดไม่ธรรมดาเลยนะดูกางเกงอะไรตามนี้เลยนะผมนะเดี๋ยวพามาดูท่าทางกันต่อนะครับโอ้โหดูดิมีปักธงเลยนะเป็นปักธงแคนนะคนดูในท่าอะไรคือตามนี้แล้วผมนะโอเคต่อไปพาไปดูทางด้าน skin อาวุธกันต่อเลยดีกว่าว่ามี skin อาวุธเลเวลอะไรบ้างอือหือ มี เอ็ก เอ็ม แปด เลเวลสามหมัดงูผมบอกเลยว่าใครที่แบบอยากเป็นนักแข่งหรือสายไฮไลท์ยังไม่มีงบสามารถมาร่วมกิจกรรมเพจพี่ได้แต่ถ้าเกิดอาทิตย์นี้น้องไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเสียใจไปเพราะเพจพี่แจกทุกอาทิตย์แจกจนกว่า Free Fire จะปิดตัวลงถ้า Free Fire ไม่ปิดตัวลงผมคงแจกเป็นล้านล้านไอดีโอเคซึ่งของข้าวมีประมาณนี้ใครที่อยากร่วมกิจกรรมเพียงแค่ง่ายๆเข้ามาที่หน้าเพจนานเกมเพย์นะผมนะกดติดตามเพจเราไว้ได้เลยสามารถร่วมกิจกรรมได้ทุกอาทิตย์ได้ทุกอาทิตย์ใครที่ได้แล้วก็มีโอกาสได้ซ้ำนะผมแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเสียน้อยเสียใจไปเพราะว่าเพจเราผมแจกทุกอาทิตย์นะว่าอาจจะพามาดูกันว่าอาทิตย์ล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยใครเป็นคนได้เดี๋ยวผมเข้ามาที่หน้าเฟซของผมนะครับผมนะ ผมจะแปะลิงก์เว็บสุ่มกับเว็บขายรหัสไว้ให้ใต้ description ใครกลัวเพจปลอมกดลิงก์ใต้ description ได้เลยแล้วเพจผมตอนนี้รับซื้อ ไอ ดี Free Fire เชื่อมเฟซ Google ก็รับนะครับผมเฟซกับ Google ตอนนี้รับแล้วนะครับแล้วก็รับซื้อ ไอ ดี อาร์ โอ วี เชื่อมเฟซ Garena รับหมดแล้วที่สำคัญผมรับซื้อช่อง TikTok ด้วยนะผมใครมีช่อง TikTok ที่ผู้ติดตามเกิน หนึ่งพัน และสามารถไลฟ์สดได้ไหมผมเลยให้ราคาดีที่สุดในโลกทั้ง Free Fire อาร์ โอ วี และก็ช่อง TikTok นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเข้ามาดูกันว่าอาทิตย์ล่าสุดเนี่ยใครเป็นคนได้ ไอ ดี ตัวนั้นไปนะผมนี่คนนี้เลย น้องฟิล์มอายุสิบแปดได้ ไอ ดี ตัวนี้ไปเลยนะก็เป็น ไอ ดี ที่ผมรีวิวคลิปล่าสุดนั่นเองนะก็ง่ายๆเลยใครจะร่วมกิจกรรมก็ตามที่ผมบอกเพียงแค่กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ชื่อบอกอายุก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ ไอ ดี จากเพจนานเกมเพย์ขอแค่คุณรู้จักเราเราคุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ ไอ ดี Free Fire ได้แล้วนะครับผมโอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแค่จะมาทำคลิปรีวิวเฉยๆไอ้ว่า ไอ ดี ตัวเนี้ยมันเป็นยังไงนะผมโอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับผม